บ้านเมืองก็เริ่มชิบหายอะไรอะไรก็แสนจะแพงแตกต่างกับค่าแรงมันถูก
สวัสดีห้าคนค่ะเข้ามาแล้วช่วยกันรายงานตัวหน่อยนะครับผม โอ้ยห้าเลยทุกคนนะ
ไม่เหมือนคนไฮโซ
ลองนะ ไหนของปานไม่
ที่แต่งตัวโกโก้ไอเรามันโลโซตุก
ฮ่ายลิ้นพัน
จะมีเบ้าใดเบ้าในมาเดินข้างจูงวัวไปพลางพลางเดินข้างจนถึงเรือน ก็เป็นแค่คนธรรมดาติดดิน มีแต่หัวใจเร่ร่ายไม่เลิศไม่รู้เหมือนอย่างใครกินแต่ข้าวแกงข้างทา
ห้าคนใต้อะ คนใต้ค่ะ ผีรับกองไปเอ้า มันบีเอ็ม
งแล้วใคร
ไม่ไหว
เดินทางแล้วใคร พัน แล
อ้าวเลยล่ะ
เด็กบ้านๆมีสิทธิ์ไหมที่จะครองหัวใจของเธอคนนั้น อยากให้ลองมารักกัน
ฟังล่าดีจ้า
ในความสัมพันธ์สไตล์บ้านบ้านจะพาไปตัดยางจะพาไปแทงปาล์มแค่รถพ่วงข้างให้ใครเข้าแล ว่าเราก็มีรักแท้เหมือนใครเขา
ชอบค่ะชอบเลยเพลงนี้ขอบคุณค่ะ ฟังแต่รวม cover
กัน
เป็นแฟนน้องต่อจ้ะ ขึ้นไม่ไกลทัน
ได้ไหมล่ะป้า
กู
ได้ไหมล่ะบ่าว
ลาแกก็เป็นอะไรล่ะนิสัยฉันเป็นตามสันดานเด้อ
พี่เอ็มตันชอบจัง อาจจะได้พี่เอ็ม
ไปเออไปเออแต่เดี๋ยว ตีเป็ดถึงเนี่ย
เราจะไปแล้วนะคะทุกคน จะได้พี่เอ็มที่ฟุกง่วงแล้วใช่ค่ะ
โอ้ย
ห้องนอน อีตายอ่ะ
เสียงปรินเนี่ย
มากหรือไงที่ฉันแรงและร้ายแบบนี้ งี่เง่าทุกทีทั้งหึงทั้งเหวียงทั้งวุ่นวายลำเขตยุ่งเรื่องส่วนตัว ไม่เคยเชื่อใจไว้ใจ เธอมากไป ไปทุกที ถ้าเธอซื่อสัตย์ถ้าเธอไม่เคยหลายใจฉันคงไม่ทำนิสัย
ต่อได้อัดเพลงนี้
น่ารำคาญน่าเบื่อ
รอก่อนรอก่อน
อย่างนี้จากคนที่เคยนิ่งเฉยไม่เคยอะไรสักที
งั้นฝันดีนะทั้งคู่น่ารักติดตามค่ะขอบคุณนะคะฝันดีนะคะ
แต่ที่เปลี่ยนเป็นแบบนี้มันเกิดจากใคร
บาย
นิสัยของฉันเปลี่ยนไปตามสันดานของเธอ รู้เอาไว้เถอะถ้าเธอยังทำฉันก็ไม่หา
ผีคนเดือดร้านนี่
ย โรคนี้มันเป็นอีกนานอยู่ที่สันดานเธอไง
ชอบจังเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แล้วเมื่อไรถึงวันนั้นฉันจะหายดี
จะได้เบี้ยแล้วก็บอม
ครับผมครับผม
เอาข้อเพลงสุดท้ายสักเพลงที่เพลงอะไร
ความในใจ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
แล้วเมื่อไร ถึงวันนั้นฉันจะหายดี
จะได้เบี้ยแล้วก็บอม
ครับผมครับผม
เอาข้อเพลงสุดท้ายสักเพลงที่เพลงอะไร
ความในใจ
โอ้ย
ห้าวอีตายเลย
ทุกคนได้ห่วงนอน ทุกคนขาง่วงนอน
ว้า
ความในใจมัน
ครอบนำใจ ครอบนำใจครับ หรือน่ารักกันครับขอบคุณที่น่ารักอ่ะครอบนำใจครับ
เฮ้ยอะไรอะความนำใจ ขอบนำใจกับ
สวัสดีครับลิเวอร์พูลชนะศูนย์ไม่ชอบครับ เชียร์แมนยูครับ
น้ำตากลางด้วยอ่ะ อ่ะเลยแล้ว ติดตามใน TikTok เลยค่ะขอบคุณครับ
หากมีใคร หากมีใครคนนั้น
โอ้ลืมเธอเป็นแฟนฉันแล้วเดี๋ยวจะได้
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไป จากใจ
น่ารักเดี๋ยวไปอุ่นสองร้อยนะ
เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง
โอ้ย
คอยคะนึงรำพึงแต่เธอ
ตามมีตายตอนนี้
หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอน หากคลายคลอนจากลา น้ำตาฉันคงล้น ความจริง